ไม่เหนื่อยเลย นี่
เหมือนเขี้ยวอ่ะ
ไม่บางคนบางคนบอกว่าแบบ
อันนี้คืออะไร
จะถ่ายก็ถ่ายจะดูก็ดู
อ๋อ
เออ
เลือกไม่ได้นะครับยังไม่ได้รีบไปไหนนะฮะ
คือเนี่ยผมบอก part หลังดีกว่า part หลังเนี่ยคือเมื่อวานเห็นว่า ขอยกมือ ไม่มีใครยกเพราะถือโทรศัพท์
โอ้โห
เขาจะเก็บ moment นี้ไว้ไง ไม่งั้นเดี๋ยวพี่นัทไม่โชว์ซิกแพคนะ
แหมเก็บกันเร็วเลย
อะไรกันครับเนี่ย
ใส่กระเป๋าที่มีเลยนะ
คือผมว่าเราอาจจะยังจีบเขาไม่มากพอหรือเปล่า
อ๋อ
ผมว่าเราต้องหาทางจีบเขาจนเขาเอาโทรศัพท์ลงให้ได้
โอ้
เพราะอย่างตอนพี่เจฟนี่แค่สวัสดีครับผมเจฟซาเธอร์ครับหายกันหมดเลยคุณครับ
เออไม่เข้าใจเลยอ่ะ
คุณพระคุณเจ้ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
พี่เจฟมาทีเดียวดังกว่า LYKN ขึ้นคอนเสิร์ตอีก
จริงไหมเนี่ย
ทำไมตอบ
อ่าไม่มีใครเถียงแทนด้วยอาจจะเป็นเรื่องจริง เราเล่นเราเล่นเรามีสไตล์แบบที่ต่างกัน อะไรครับอันนี้
เช็คแม่เลย
อ่านั่นแหละผมว่าก่อนที่จะไปเรื่องจีบเนี่ยเรามาพูดถึงโชว์ของแต่ละคนหน่อยดีกว่าว่าแบบ โชว์เดี่ยวของแต่ละคนนี่คือสุดยอดมากนะ
ครับ
อ่ะเลโก้ คุณมีโหนชงโหนเชือกอะไรด้วยมันคืออะไรมาอธิบายหน่อยได้ไหม
โควิดไม่ใช่เหรอ คุณไม่ไล่ไปล่ะ
อะไรนะ
ปกติก็ไล่นี่
ฮะ
ไล่ท้ายขึ้นบน
เออ
เอาแล้วทายขึ้นบนบ้างสลับสลับ
อ๋อ ของเลโก้เหรอครับ เลโก้เป็นเพลงแบบว่ามาในลุคแบบ น่ารักน่ารักหวาน
อืม อ่ะอย่างเพลงเพลงนั้นอ่ะ สองเพลงใช่ไหมที่ mash up กัน
ๆใช่ครับ
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
มีเพลง Better Have My Money กับเพลง Boy ฮะ
เออ
เซ็นเซอร์เอง
อย่างถ้าสมมติเราร้องเพลงเนี้ย บริบทเราคือเราโดนจีบหรือเราไปจีบเขา คุณเคยโดนจีบไหมครับคุณเลโก้ครับ
อันนี้น่าจะเชิงแบบว่า ไม่ได้
อะไรนะ
มีตรงนี้ไม่ได้
อ๋อแต่ไม่พูดตรงนี้ใช่ไหม อ่ะอ่ะกลับมา
อืมเพื่อนเยอะเยอะ
ที่โชว์คุณดีกว่า เป็นยังไงบ้างโหนเชือกเพราะว่าคือผมเห็นตอนคุณซ้อมมันเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับของน้องเลโก้
ก็จริงๆความรู้สึกแค่อยากโชว์แบบว่าอะไรที่มันอัปเกรดมากจากปีที่แล้วครับผมอย่างดูมดูใช่ไหมครับ ครับผมก็เลยรู้สึกว่าไปหาโจทย์เพิ่มขึ้นนี่ ได้โจทย์จากเอ่อคุณผู้จัดการช่วยไว้ฮะ
อืม
นี่
คุณชิน
โก้โกโก้
ชินจังฮะ
อ่า
เป็นชินโกโก้นะครับแบบว่ารู้สึกว่าเลโก้จะเต้นอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
นี่
ต้องเต้นมากกว่านี้อีก
ปีหน้าจะเต้นตรงไหนดีเนี่ยนี่ว่าไปเต้นดาวอังคารแล้วนะ
ใช่ต้องเต้นดาวครับ
พี่ มีแบบทำไมตลกในช่วงนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่วงนี้เริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นแล้ว
กลับมาที่เชือกน้องก่อน
กลับไปที่เชือกดีกว่า
นั่นแหละผมก็เลยไปเรียนโหนผ้าเลยครับผมเพื่อให้ทันคอนเสิร์ตนี้นะฮะก็ อันนี้คือผลจากการเพิ่งเริ่มเรียนนะครับผม
นี่
โอ้โหได้เก่งมาก
แต่อันนี้จริงๆนะ
มือหน่อยแล้ว
คือผม respect น้องมากคือมือเราฝึกน้อยมากๆแล้วก็ได้ดูน้องก็แบบเอาคลิปให้ดูคือแบบเก่งมากๆเลย
ใช่
เห็นแล้วแบบถ้าผมไปทำก็คงแบบมันคงแปลกๆมันถ้าเป็นเลโก้จริง
อยากให้เห็นคลิปในโทรศัพท์วิลเลียมมาก
อย่าอย่าอย่าอายเขา
ตอนไปซ้อม
เดี๋ยวได้เห็นแน่แต่ว่า
เห็นเลโก้อยู่อย่างเงี้ย
และพี่นัทเป็นยังไง
แล้วพี่รักปั่นจักรยาน
น่าอยู่ดีจะขี่จักรยานอีก
เอามันคนละ feel กันโถ ผมทำแบบน้องเขาไม่ถึงไง
ไอ้มันคนละ part
ไม่ก็คุณเป็นตัวเองมันมัน
เราเรื่องปั่นจักรยาน
พี่ผมก็มีดีในส่วนของเขาอย่างโชว์คุณยังไงนะ
อ่า
อ๋อ
เออ
อ๋อ นี่เหรอ กระดุมมันหลวม
กระดุมมันหลวม
ผมบอกสไตลิสต์แล้วให้แบบเย็บดีๆผมไม่อยากดึงเวลาเต้นแล้วมันแรงมันหลุดเองหมดเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ
อืม นี่คุณ คุณเก่งมากนะคุณ
ขอบคุณมากคุณตุ้ย
ดีดีดีผมชอบมันโชว์ที่เท่มาก
ครับ ใช่เป็นโชว์ที่ผมชอบมากเช่นกัน
นี่มีคนบอกเก่งพี่นัทเก่งไหมครับ พี่นัทหล่อไหมครับ นี่ขอเสียงดังๆให้พี่ชายผมหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับผม
โอ้โหน่ารักสุดๆเลยผมเอาสุดอยู่แล้ว
สุดยอดจริงๆ
แต่ถัดมาที่น้องชายผมดีกว่า
ครับ
โอ้ พลังเสียงของคุณนี่ไม่เผื่อแผ่ใครเลยเหรอครับเนี่ย
จริงๆเพลงนี้เนี่ย inspire จากคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
อุ้ย
อุ้ยไหนเล่าสิ ไหนคุณพ่อว่าไง
เฮ้ยไม่ซึ้งไม่ซึ้งไม่ไม่ใช่ต้องซึ้งซึ้งไม่คือเรานั่งรถเนี่ยแล้วก็แบบว่าพ่อแม่ชอบเปิดเพลงแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็เหมือนก็จำมาเรื่อยเลยครับแล้วก็เออก็ชอบแล้วก็
ครับผม
เอามาลอง
แต่ว่าน้องวิลเลียมคือร้องได้แบบสุดยอดเลย ใช่ไหมทุกคน
ผมเชื่อว่าไลยูก็ลองได้
เอออะไรกัน
อย่าส่งนะ
ส่งให้ในวงยังตอบกันยากเลย
ส่งคนอื่น
ส่งให้ไลค์
พี่นี่อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่ไลยูเรา main vocal อยู่แล้ว
เอออันนี้ของผมเมื่อวานพูด
ก็สลับกันบ้างดิ ไปที่โชว์ของคุณโฮมก่อน
นี่
ไหนคุณ warp ได้เนี่ยได้ข่าว
โอ้โห
ใช่ไหม
จากไวรัล TikTok สู่
คือน้อง น้องน้องเลโก้ไปเรียนโหนสลิงโหนเชือกผมผมไปเรียน
อ่ะคุณไปเรียนอะไรคุณไปเรียน
เวทมนต์
ไสยเวทมาเหมือนกัน
ไสยเวท
เฮ้ย
นี่
โอ้
คุณอยู่โรงเรียนใส่
อีนี่บ้าเหรอเนี่ย
คุณนะมันโอ้โหเท่จริงเลยว่ะ ไปไหนเรียนเวทมายังไงนะ
วันนี้วันนี้เมื่อวานเรียนเรียนไปตรงนู้น
ครับ
วันนี้เรียนไปตรงนี้
นี่
เอาคุณไปโผล่นี่เหรอวันนี้
ต้องให้ผลไหนอะ
ตอนซ้อมผมเห็นคุณโผล่นี้
มียอกมียอ
โอ้
แม่
ไม่อยากรู้
ไอ้หนุ่มตีคนนี้
เฮ้ยพูดไปเรื่อย
แต่สนุกมากผม อาจริงนะผมวิ่งสนุกมากเลย
ครับ
โชว์นี้
ผมเชื่อ
จริงตั้งแต่ อ้าว พร้อมแล้วโอลิมปิกเจอกันนะครับ
นี่
ไม่ต้องรอรู้เลยเนี่ยว่าปีหน้าจะไปวากที่ไหนเนี่ย
ครับ
เผลอๆไปอยู่ในใจผมเอ้ยอยู่ในใจอะไรอยู่
อะไรอยู่ที่อะไร
เฮ้ยเลโก้ บ้าน่ะแค่เต้นกุหลาบด้วยกันเพลงเดียวเอง
ไม่เอาไม่เอา อยู่ในใจทุกคนจะทำยังไงล่ะ
อ่าเราพูดเรื่องแบบนี้กันในที่ทำงานนะครับ
เออ อ่ะ แล้วอย่างของพี่ตุ้ยนะ
ครับผม
ได้ข่าวว่า
ฉบับปรับปรุง
พี่ตุ้ยเนี่ยก็เท่มากเลยไม่คิดว่าเพลงรถของเล่นเนี่ยสามารถตีความและทำโชว์ออกมารวมๆในครั้งนี้ได้เป็นไงใหม่ๆมาก
ไม่เป็นไรน้อง น้องดีมากเลยพี่พอดน้องเลโก้แป๊บหนึ่งฉบับปรับปรุงมันผ่านไปนานแล้ว
ผมชอบเพลงไหน
จนฉบับปรับปรุงจนลุก แต่วันนี้เก่งมาก
เออ ไม่คุณรถของเล่นคุณดีนะผมดู
ใช่ก็เป็นโชว์ที่เรารู้สึกว่าอยากทำให้แบบทำอะไรที่เราไม่เคยลองอะไรอย่างนี้แบบทุกๆคนไงเราก็ไม่อยากยอมเราก็
อืม
อืม
ดีอยู่แล้ว
คุณก็คุณตีลังกาแบบโอ้โห
ไม่เขาเก่งนะแบบเขาตีลังกาเยอะมากแบบเห็นผมเห็น backflip เยอะมาก backflip เยอะมาก ไม่อยากอยากอยากชมคุณจริงๆผมอยากชมเลยแบบ
คุณรู้จริงไหมเนี่ยเขา handstand แล้วเขาก็เอาหัวเกี่ยว
นั่นแหละผมเห็นผมเห็นอยู่เห็นท่าซ้อม
คุณมา back โอ้ backflip
ไม่ไม่รู้มันเรียกอะไรแต่แบบเหมือน backflip ไง
อ่าไม่ต้องทะเลาะกันเอา
ไม่แต่ว่าแต่ว่า
ทุกคนเก่งมาก
คือพี่ตุ้ยเนี่ยคือทำดนตรีเองเลย
ครับผม
ใช่อันนี้อันนี้ต้องชมเลยเก่ง
อ่า
สุดยอดมากจริงคนจะต้องเล่นนะ
มาก
นี่
โอ้โห ต้องใช้คำว่าเราแบบทำไกด์ไปดีกว่าแล้วก็พี่แบมเขาก็ทำให้มันสมบูรณ์
มีแบบมีเมโลดี้ในใจ
ใช่ใช่
เออเนี่ยมีแววแล้วอนาคตโปรดิวเซอร์มือทอง
แน่นอน
เริ่ม
เริ่มเริ่มกินฟักทองแล้วเริ่มมือทองแล้วตอนนี้
การ
เจอคนแรกเลยมีคนนัด LYKN เนี่ย แบบออกมาซิงเกิลเลยนะ
แต่ถ้าสมมติผมจะแต่งเพลงให้พวกคุณเนี่ยผมอยากแต่งเพลงจีบ
เฮ้ย
แต่ถ้าแต่งเพลงจีบเนี่ยมันต้องมีซอสจากทุกคนก่อนว่าทุกคนเนี่ยจีบ LYKYOU ยังไง
เป็นซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกหรือว่า เฮ้ยมีคนว้าวเลยเมื่อกี้นะ
ไปไม่ถูกเลยวะ
อ่านั่นแหละเหมือนที่ผมบอกไปสมมุติว่าเราจะจีบ LYKYOU เนี่ยแต่ละคนเลยผมขอคนละมุก
ครับ อืมอีกแล้ว
ไหน prompter ขึ้นแล้ว แน่นอน เรามัน มัน friendly ขี้เหงาอยู่แล้วตามสไตล์ครับ
เจลลี่
เริ่มจากใครดีเมื่อวานเริ่มจากใครนะ
เริ่มจากเลโก้ไปแล้วเลโก้
เมื่อวานเริ่มจาก
อ่า
เป็นคนสุดท้าย
อเล็ก
ไม่ไม่ไม่เกือบคนสุดท้าย
อ่ะงั้นวันนี้เราเริ่มจากหัวตารางเริ่ม
หัวตารางเลยเหรอ
อเล็กดีกว่า
ปวดตัวว่า
คุณคุณโฮงดีกว่า
คุณห้องเหรอ
คุณโฮงคุณไม่ต้องวักไปไหนคุณอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษครับ
คุณโฮงก่อนเลย
คือ คือผมเขียนไว้
อืม
เขียนตรงไหนหน้าจอปะ
คุณคุณได้อยู่ในคอนเสิร์ตนี้ไหมคุณอะ
อ่าอ่าคุณโฮงต่อครับต่อ
เขาบอกเดือนสามเขาเรียกว่ามีนา
ครับ
แต่ถ้าเธอโสดตาอย่างเงี้ยมีใจ
อ่า
นี่เหรอ นี่เหรอนี่นี่ยังไม่หมดหน้าตาอาจดูธรรมดา
เออ
แต่ถ้าเธอศึกษา เป็นเบอร์หนึ่งในไทย
เฮ้ย เฮ้ยคุณไม่ทำมาเฮ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอไม่เผื่อให้เพื่อนเลย
เอาลองดู
แรกๆอาจจะดูขี้อาย
ครับ
แต่ถ้าเธอมาแนบกายบอกเลยไม่เสียดาย
โอ้
โอ้ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
ห้าคนเลยเนี่ย
แล้วเปิดคนแรก
ครับผม
มุกเสี่ยวกับผมเกี่ยวทุกลาย วันนี้ใครมาบ้างนะ การันตี LYKN เอ้ย ตายแล้ว
เกือบแล้ว
มุกเสี่ยวกับผมเกี่ยวทุกลายการันตี LYKN บอกว่าผมโคตรอันตราย
เอ้า
จังหวะไม่ค่อยดีไปเลยแบบโอ้โหดีมาก
เมื่อกี้มือกลองอย่างเงี้ย
เมื่อเมื่อวานพูดชื่อพี่นานี้เขากรี๊ดกันนะพอพูดชื่อพวกคุณเขาไม่ค่อยกรี๊ดกันเลย
อ๋อโอเคเขาเข้าใจได้
เออ
ใช่สิ
แต่คุณวงเขา top form จริงเขาดีตลอด
เขาฟอร์มผมยอมเลย
เฮ้ยคุณนะคุณมีมุกนี่ ผมรู้ว่าคุณคิดมาจริงแล้วไปเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะห้าสี่สามสองใช่ครับ ตูด ตูด ตูด
เอ่อบัตรคอนเสิร์ตอาจจะมี Early Bird นะครับผมแต่ ใจเราเนี่ยมัน Early Love ครับ
นี่ โอ้ไม่ไงผมบอกแล้วพี่ผมว่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีเหรอ
ผมว่าไลยูวันนี้ได้แต่งตัวผมให้เจ็ดพอนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เจ็ดว่าดักเลยครับ
เฮ้ย
เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเขาเขินกันผมไม่อยากรู้เยอะเท่าไหร่
ดีดีดี เป็นอย่างนี้บ่อยๆดีไม่งั้นโอ้
ไม่คงบอกผมหลังเวทีมา
ไม่ใช่มาเป็นงานใหญ่อย่างเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเลยรู้ป่ะเมื่อกี้
คุณพลาดแล้วคุณสอนผมกับมือก็หรอเนี่ย
เดี๋ยวจะไปไปดูใน
ในนะ
ทำได้ดีทำได้ดี
ไปไหมไปต่อกันดีกว่าครับเลโก้มาดีกว่าเลโก้
มา
ไหนจีบไลยูโชว์หน่อยนะ เรามันเท่อยู่แล้วคุณดัส
มีมีในสต็อกไหมหรือว่าต้องต้องอ่านเอา
จะบอกว่า เสียงกรี๊ดของไลยูดังมาก แต่ว่าเสียงหัวใจเราดังกว่า ตอนมองหน้า ยู
เป็นอันนี้เป็นมุกเฮ้ย
เฮ้ยไม่
อะไร
คุณพี่เขาเข้าใจดีเวลาเขาเล่นอะแล้วมันแป๊กต้องมีคนให้กำลังใจ
รู้แล้วว่ารู้สึกยังไงอ่ะ
อ่ะต่อไป เหลือคุณกับผมละ
ผมก่อน ผมก่อน
อืม
คุณเนี่ยไว้ที่หลังคุณน่าจะเยอะ
ครับอะไรที่ไม่ค่อยดีกูคนแรกตลอดเลยนะวิลเลียม
ไม่คุณพูดมากไง
โอ้โห อ่ะลองดูลองดูผมรอฟังผมเลย
มาครับวิลเลียมสุดหล่อ ไหนจีบแล้ว
อืม
ผมพร้อมละ
ครับ
ได้ข่าวว่าลายมือสวย ช่วยจดแบบ โอ้
ไม่ไม่ไม่ดีดีดี
ดีดีแบบ
ดี reverse reverse
ไม่มีเหมือนกันเมื่อกี้
อ่ะ มี choice จะเอาใหม่หรือเข้าเพลงเลย
เอาใหม่ดีกว่า
เออเออมันต้องอย่างนี้
ได้ข่าวว่าลายมือสวย ช่วยมาจดช่วยมาจดทะเบียนสมรสให้หน่อยได้ปะ มีอันมีอันหนึ่ง มีอันหนึ่งโอ้ อันนี้ผมว่าดี
เอ้ยอ่ะ
ผมว่ากรี๊ดดังกว่าเจฟซาเตอร์เมื่อกี้ ไม่อ่านไม่อ่านนี่คิดเองเลย อันนี้แบบคิดออกตอนทำเป็นลิขิตพอดี ซิกแพคที่พวกคุณชอบโชว์อะ
อุ้ยไม่
คงไม่เท่าผมติดโบหรอกครับ ผมบอกแล้ว โอ้โหคิดดังจัง นี่เป็นไง ทะเบียนสมรสกูไม่น่ามาเลยมุกแรกเมื่อกี้
คือถ้าเขาติดโบเลยนะจบเลย
คุณเข้าอย่างเดียวพอแล้ว โอ้โหพลาดว่ะมาคุณตุ้ยปิดท้ายหน่อย
โอ้โห
เขาทำไว้ดีนะติดโบเนี่ยคุณจะติดอะไรเนี่ย
เอ้ามาอยากจะติดผมไหมล่ะคุณอ่ะ
นะ
ไว้ต้องมาหน่อย อ่ะลองดูครับก็ อะไร อันนี้เป็นมุกเก่า เราลองดูว่าทุกคนเคยฟังไหม ถ้าอากาศร้อนต้องเปิดแอร์ แต่ถ้าอยากได้คน take care ต้องเปิดใจ ใช้กายเข้าแลก อ่ะแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วกับการโดนจีบครั้งแบบสุดยอดของ LYKN
อ่า
ทุกคนพร้อมไหมครับ
อ่าเมื่อกี้มาออเดิร์ฟไปแล้วเมื่อกี้มาออเดิร์ฟนะทุกคนพร้อมไหมครับ
นี่
ไปจีบกันเลยจ้า